บอกให้รู้ไว้ นมต้องใหญ่จริง ไม่งั้นโดนทิ้ง
เดี๋ยว
จำไว้หญิงไทย ตัวผู้เดี๋ยวนี้นะ นมเล็กไม่ไหว มันแบนเกินไป
เฮ้ยเด็กเยอะ
เคยเจอบ้างไหม นมใหญ่เท่าแตงโม เล็กกว่าส้มโอ เคยจูนบ้างไหม คนทำนมนี้ เห็นแล้วจัดไป ชอบคนนมใหญ่ นมขนาดนี้ ขนาดไหน
โทษที ร้องอะไรเนี่ย ก็บอกอยู่ว่าเด็กเยอะแยะ เยาวชนของชาติทั้งนั้นเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
เยาวชนของชาติเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยร้องเพลงอะไรลามกอย่างเนี้ย
โตมาเดี๋ยวเขาเป็นเหมือนกูนะ
พอเลยพอเลยต่อ
ต่อ